นี่แหละครับ เขาเรียกว่าคนจนชอบอวด คนรวยเขาจะไม่อวดนะ เขามีอะไรเขาเก็บไว้ในใจ แต่คนจนนี่แม่ง มีรถไถคันเดียวก็อวดอยู่นั่นแหละ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เลยท่านผู้ชม
แต่ที่มาดูถูกว่าคนกัมพูชาคนบ้านกูเนี่ยยากจนนะ มีใช้กันหรือยัง ฮะ กูถามว่ามึงมีใช้กันหรือยัง ฮะ มึงเห็นชุดไหมเนี่ย ฮะ ชุดอะไร ฮะ เคยชุดออสอ่ะ เคยชุดออส ฮะ ฮะ พวกไม่เสียมเนี่ย เคยชุดออสเนี่ย ฮะ มึงเห็นชุดหรือเปล่า ฮะ มีใช้กันหรือยัง ฮะ โถ่เอ้ย
สำบายดีหรือว่าสวัสดีเบิดสุผู้สุคน วันนี้กับผม กี 07 แม่งท่านผู้ชมเนาะ เขมรออกมาอวดรวย ถามคนไทย คนไทยมีใช้ด้วยกันหรือยังรถไถแบบนี้ โอ้โห พี่น้องคนไทยตอบหน่อยครับ มีใช้กันหรือยังรถแทรกเตอร์นี่ โอ้ ไอ้เขมรคนนี้สุดยอดจริงๆ เลยว่ะ คนไทยเขาไม่ได้ใช้หรอกครับ รถแทรกเตอร์เขาไม่เคยใช้ เขาใช้ควายไถนา เขาไม่มีรถแทรกเตอร์ โอ้โห เขาไปถึงไหนกันแล้ววะ แค่นี้ก็เอามาอวดเขา โอ้ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าคนจนชอบอวด คนรวยเขามีอะไรเขาเก็บไว้ในใจ เพราะเขารู้อยู่ อวดไปก็ไม่ได้อะไร อวดไปก็เหมือนตัวเองโง่นั่นแหละ มีแค่นี้มาอวด มีรถไถคันเดียวมาอวดว่าคนไทยเคยใช้กันยังไง ไอ้ห่า สินค้ารถไถนี่ก็นำเข้าจากเขาแน่ๆ เลย คูโบต้านะ ตัวแทนจำหน่ายก็อยู่ประเทศไทยนี่ ผลิตก็อยู่ไทยก็มี ก็นำเข้าจากไทยทั้งนั้นแหละไอ้เขมร จะมาอวดจะมาอ้างเขาทำไมวะ โอ้โห เห็นแล้วอายแทนจริงๆ ท่านผู้ชม คนพวกนี้คิดได้แค่นี้จริงๆ ท่านผู้ชม มีแค่นี้ก็มาอวด ไม่แปลกเลยปะ ประเทศถึงมีได้แค่นี้ ความคิดแค่นี้มาอวดเขา โอ้โห รวยแล้วครับท่านผู้ชม ประเทศเขมรรวยแล้ว แต่ประชาชนหอบเสื้อผ้า หอบกระเป๋ามาทำงานอยู่บ้านเมืองเขา ตัวเองมีรถไถคันเดียวบอกว่าประเทศเขมรรวยแล้ว อย่าดูถูกคนเขมรนะครับ ต่อไปนี้คนไทย อย่านะ อย่าดูถูกเด็ดขาดนะ เพราะเขมรเขารวยเนี่ยไง เขามีรถไถ พี่น้องชาวไทยมีรถไถไหม ไม่มีครับ พี่น้องชาวไทยยังใช้ควายใช้งัวไถนาอยู่ ไอ้บอย มีแค่นี้มาอวดเขาแล้ว โอ้โห ความคิด อยากให้คนไทยอิจฉา ไอ้บอย มึงมาดูหรือยังวะประเทศไทย ว่าเขามีอะไรบ้าง รถไถแค่นี้เขาไม่อวดหรอก เขาอวดนู่น ซุปเปอร์คาร์นู่น ลัมโบกินี่นู่น แค่รถไถน่ะ คนไทยเขามีทุกบ้านทุกเรือน คนที่เขาทำการเกษตรน่ะ มึงอะไรวะ มีแค่รถไถมาอวด ถ้าประเทศลาว ถ้าประเทศเขมร ค่อยยังว่ากันหน่อย เพราะว่าคนในประเทศนี้ สองประเทศนี้เขาใช้แต่รถอีแต๊ก รถไถ มีรถแทรกเตอร์ก็ถือว่ารวยแล้ว แต่ประเทศไทยมึงอย่าเลย มึงอย่ามาอวดเขาเลย เพราะเขามีทุกหลังคาเรือน คนที่เขาทำการเกษตรนะ รถแทรกเตอร์แบบนี้นะ โอ้โห มีหน้ามาอวดคนไทย คนไทยไม่เคยมีหรอกครับ รถแบบนี้ เพราะเขามีแต่นู่น มีแต่รถราคาแพงมากกว่านี้ แต่มึงมีแค่นี้มาอวด คนไทย อิจฉาไหมครับ อิจฉามันไหม เออ นี่แหละครับ ความคิดคนจนมีแค่นี้แหละ มีรถไถแค่นี้ก็มาอวด แต่ไม่ดูสภาพความเป็นจริงว่าประเทศไทยเขามีทั่วบ้านทั่วเมืองรถไถแบบนี้ รถแทรกเตอร์แบบนี้ และเขาก็ไม่อวดด้วย เพราะมันเป็นเรื่องปกติประเทศเขาอะ รถแทรกเตอร์น่ะ อีกอย่างรถแทรกเตอร์ที่มึงโชว์อวดเขาอยู่ในคลิปเนี่ย ก็นำเข้าจากประเทศเขา ไอ้บอย โอ้โห มึงพูดมาได้ไงวะ ว่าคนไทยมีใช้ไหม มึงมาดูประเทศไทยหน่อย แถมชนบทน่ะ รถแทรกเตอร์แบบนี้มีทุกหลังคาเรือน ไอ้บอย โอ้โห มาอวดพี่น้องไทย ผมว่านะ มันก็คงหาข้ออ้างนั่นแหละ เออ อยากเอามาลบหน้าตัวเองมันแตกยับไง เพราะว่าก่อนหน้านี้คนไทยตอกหน้ายับไง ก็เลยหาคลิปแบบนี้มาตอบคนไทยว่า เฮ้ย อย่าดูถูกกูนะ กูเป็นคนเขมรก็จริงนะ แต่กูรวยนะ ผมว่ามันก็คงคิดแบบนี้แหละ แต่รวยก็อย่ามาอวดเลยแบบนี้ คนไทยเขามีมากกว่านี้นะไอ้บอยเนาะ จะทำอะไรก็คิดก่อน อายเขา ผมก็เป็นคนจนเหมือนกัน ผมไม่ดูถูกคนจนคนรวยนะครับ ถ้าจะอวดก็ต้องอวดให้มันสมเกียรติและศักดิ์ศรี แต่ถ้าอวดแค่นี้ รถแทรกเตอร์มาอวดนี่ โอ้ย อายครับ คนจนชอบอวด คนรวยไม่อยากอวด เพราะว่าเขารู้ไง อวดไปก็ไม่ได้อะไร เออ บางทีก็เก็บไว้ในใจดีกว่า เออ แต่ความคิดคนจนมันตรงข้ามกันนะท่านผู้ชม อยากอวด นี่แหละ เออ ก็ยังไม่ว่าอะไรท่านผู้ชมเนาะ ปล่อยให้มันอวดไปแล้วกัน พี่น้องไทยอิจฉาไหมครับ พี่น้องไทยเคยมีรถไถไหมครับ อยากถามหน่อย ตอบคอมเมนต์ด้วยนะครับ เอาละท่านผู้ชมไปก่อน ใครมีความคิดความเห็นคอมเมนต์ใต้คลิปครับ นี่แหละครับ ความคิดคนเขมรมีแค่นี้จริงๆ เออ เถียงเขาไม่ชนะ ไม่มีเหตุไม่มีผล เพราะว่าคนไทยเขาตอบกลับ เพราะเขามีเหตุมีผลมีหลักการไง ผมคิดอย่างนั้นนะ เขาเลยทำคลิปแบบนี้ออกมา เออ เขาคงจะคิดว่า เอ้ย เอาคลิปแบบนี้มาตอบโต้คนไทย คนไทยจะได้รู้เสียบ้างว่าคนเขมรไม่ได้จนอย่างที่คนไทยคิดนะ ผมว่าคนไทยเขาก็แยกแยะได้ ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่ มันก็มีคนจนและคนรวย แต่เขาก็รู้อยู่ว่าประเทศไหนที่มีคนจนเยอะกว่าคนรวย เขาก็รู้อยู่ดีนั่นแหละ เออ คนรวยก็รวยไป คนจนก็จนไป แต่ประเทศไทยนี่ คนรวยอันดับต้นๆนะ แล้วก็คนรวยก็เยอะด้วย ยังไงก็เยอะกว่าประเทศลาวกับประเทศกัมพูชาอยู่แล้ว คนรวยน่ะ เออ แต่เขาไม่อวดหรอก ผมรู้ว่าพี่น้องไทยเขาไม่อวดหรอก แล้วก็เขาก็ไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้หรอก จะมาอวดแค่รถไถ อายเขา เขาไม่อวดหรอก ถ้าเขาจะอวดก็นู่น ลัมโบกินี่นู่น ซูเปอร์คาร์นู่น แล้วก็บริษัทใหญ่ๆ เขาอวดโชว์แล้วว่า เฮ้ย กูมีนี่มีนู่น นี่แหละเขาเรียกว่าคนรวย แต่ถ้าเขามีรถแทรกเตอร์เขาไม่อวดหรอก เขาอาย ไปก่อนพี่น้องเนาะ ใครมีความคิดความเห็นยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปพี่น้อง วันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี
ເຈົ້າຢູ່ກັບເຂົາເຈົ້າກໍຄົງຊິດີ ແຕ່ໂຕອ້າຍນີ້ຍັງບໍ່ຄິດຊິລືມ ອ້າຍຍັງຄົງຄິດເຖິງເຈົ້າຢູ່ທຸກວັນ
ເຈົ້າຢູ່ທຸกวัน ອ້າຍບໍ່ໄດ້ຫວັງໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນກັບມາ แค่อยากให้ฮู้ว่าอ้ายยังคิดถึง